สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ สู่ สู่ ป๊าสดชาแนลครับ เห็นแบบว่า คริสพ่อมา เออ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  เดี๋ยววันนี้จะพามาเก็บแก้วมังกรจากต้นสดๆเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เลยนะครับ ช่องนี้ขออนุญาตเว้าไทยนะครับ เพราะว่าเอ่อ คนส่วนมากจะเป็นคนภาคกลางนะครับ คนภาคกลางจะสามารถฟังอีสานออก เออเออ คนภาคอีสานจะฟังกลางออกแต่ว่าคนภาคอีสานอะไรวะ <laughs> ช่างมันเถอะ นี่นะครับเราจะเริ่มเก็บจากลูกเล็กๆกระสุนกระสุนแบบนี้ อ้าว
มีเสียงเขาได้ไหม
ได้เลย นี่ครับ
ทำไมไม่ใส่หมวกคะ
เดี๋ยวมันไม่เปียก ชอบเปียกอยากเปียกบ้างไม่เปียกนานแล้วคุณนี้
อีหยังบ่เปียกวะ คุณนิดคิดลึก
อยากแฉะนะเข้าใจไหม
คุณนิดคิดลึกเลยนี่
ขอขอขอโอกาสให้ได้แฉะบ้าง
กล้องอาจจะสั่นสะเทือนนิดหน่อยนะคะพี่น้องเพราะว่าเราเดินไปนะคะ
ใช่ครับ มันมีการสั่นนะครับแต่เรามักง่ายอ่ะ
<laughs> เออจริงๆทำไมไม่เอากันสั่นมาเนาะ
มีการสั่นแต่เรามักง่ายเองนะครับอยาก
แล้วตอนที่พี่น้องค่ะแล้วตอนที่ฝนไม่ตกเขาก็ไม่มาเก็บนะคะ
ไม่มาครับเราชอบ
ต้องมาเก็บฝนตก
อะไรที่มันยุ่งยากครับ
สร้างภาพเหรอคะพ่อ
ใช่ใช่ ชอบความยุ่งยากครับ
<laughs> บ่คอยถามจนน้อยๆใหญ่ๆจนคือบ่ตัด น้ำใช้นี่แม่
โอ้ยเจ้าของสวนเขาขาย
บ้าแกเนี่ยคือมันส่วนที่เหลือของเขาแล้ว
เอาจริงเหรอนี่คือเหลือแล้วใช่ไหม
ลูกใหญ่เขาเก็บไปหมดแล้วไหมคะ
โอ้ยคนก็ได้เรือเรือบักแก้วมังกรก็ได้เรือเรืออีกว่าน้ำใช่เอ้ย
ลองเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ
เพลงยังครับ
ชีวิตน้ำใช่ค่ะ
ถ้าเธอเหนื่อยล้าเอาควยเข้าปาก
<laughs> วันนี้ป้ายอมตากฝนเลยนะคะ ป้ายอมตากฝนเราเบิ่งกระตาหน่อยพี่น้องค่ะ กระตากระลายสักมันไม่เข้ากันเลยนะเนี่ยมันสวนทางกันมากเลย
หลายคนได้ยินเสียงคนนี้ก็จะถามว่าอ้าวแฟนป้าหรือเปล่าไม่ใช่นะครับได้กันครั้งสองครั้งไม่ใช่แฟน
ค่ะกันเทียวสองเทียวบ๊อบเอิญผัวเอิญเมียนะคะ
กล้วยด่างหรือเปล่า
ฮะ
คุณนิด
กล้วยด่างบ่คะ
ด่างวะนี่ ด่างอยู่ได้นี่ด่างวะหลาย
อืม
ขุดไปขายไอ้แม็ก
เนี่ยคุณ อันนี้สวนของดาวตัดได้เลยค่ะ ได้ทุกลูก
ขุดขุดที่สวนเขาแล้วขายไปสวนนี้ไปขายที่สวนเขา โอ้ยคุณนิดมันมันเยอะอยู่นะ
คุณโสดเดี๋ยวก็แฟนคลับคุณโสดก็จะเข้าใจผิดนะนี่เราไม่เคยได้เสียกันนะคะพี่น้องเป็นมุกซื้อเด้ออย่าไปหาเสียคุณโสด บสิว่ามันมาเห็นช่อง ยูทูบ บสิมาร้อยสี่กันบ่แม่นนะคะ บ่ได้สี่กันจักเทีย ตั้งแต่หำคุณโสดก็บ่เคยเห็นค่ะ
บ่ ตาย เห็นไหมเป็นเป็นเป็นช่างกล้องที่กิตติมศักดิ์แล้วก็ล้ำเลิศมากนะครับพากไปด้วย
พี่น้องค่ะตั้งแต่ฝนบ่ตกกับบ่มาเก็บค่ะถามเนี่ยเถอะ
ลำบากกับว่าลำบากเจะของจี
เออ
มูก็ลำบากครับ นี่นะครับเจ้าของสวนกันแล้วอะขออนุญาตด้วยครับเด้อ ขออนุญาตขอผ่านอัน ผ่านโซเชียลเลยก็แล้วกันเพราะว่าขั้นสิไปขออยู่ตารางก็สิจะไม่กินกะไม่อยากตัดแล้วนะครับกะขอเลยตัดเลยก็แล้วกัน ส่งที่
<laughs> ส่งกับบ่อยู่แล้ว
จะมัน
พี่นะ
จะมันจนหรือมีจะหยังล่ะแต่ว่าส่งที่แล้ว นะครับ
กล้องอาจจะสั้นๆจักหน่อยนะคะพี่น้องเพราะว่าคุณสดไม่ได้เอากันสั่นมานะคะแล้วเราเดินด้วยนะคะ
แล้วเป็นหยังแล้วเป็นหยังคือโซคือเป็นยางวนไปวนมา
คุณนี่ก็บอกเข้าใจป้าคุณสดพวกนี้มันเอาได้หมดนะแดงๆเนี่ยสองสามวันก็กินได้ให้มันลืมลืมลืมอะไรก่อนลืมต้นอ่ะ
มันเอาได้หมดเหรอ
<laughs> นั่นแหละ
เจาะเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมโอ้ยทางตา
อู้ตายทางตาผมทางผมทางตากันค่ะพี่น้อง
ทางตาโอ้ เกลียด
บาสมันใช่คนที่หล่อๆอยู่ใน ติ๊กต็อก หรือเปล่าคะเนี่ยทำไมสภาพ สภาพที่อยู่อยู่ในติ๊ก <laughs> พี่น้องค่ะ
คืนนี้ต้องเข้าใจครับว่ามุมกล้องนะ
เป็นผู้ที่เซ็กซี่เซ็กซี่อยู่ในอันนั้นบ่คะนี่
<laughs> แมนอยู่ครับผม แต่ว่าอัน ผมเป็นคนที่หล่อบางมุมครับทุกคน หล่อหาลังมุมครับ คนเรามันก็อย่างนี้แหละครับ
<laughs> ดาวเอ้ยมาเบิ่งเอาเด้อคุณสดทำลายต้นแก้วมังกรเจ้าแล้ว
เป็นไงนะ
ผู้ชายยังถือกับตาคือครับพี่น้อง
ผิดพลาด คือป่ะครับ อุ้ยมีสองสองสี่ด้วย
แน่ ภาพลักษณ์ของป๋าข่อยก็เลยสิ สิ สิ
โอ้ย ไป ทุกวันนี้มันหมดเวลาแยกเพศแล้วล่ะครับ มีรูไหนก็ใส่ไปเถอะ
เออ ผู้ใดเปิดอันเพศได้ก็ฉีไปโลดเถอะพี่น้อง
ครับ
ว่าแต่มันมีแหง
ผมจะบอกว่ายุคนี้มันหมดสมัยเลือกเพศแล้วครับขนาดไม่เลือกยังไม่ได้เลยจะไปเลือกทำไม
พ่อพูดดีมีเหตุผลจังเลยอะพ่อ
ขนาด ไม่เลือกเลยเนี่ยยังไม่ได้เลยเลย ถ้าเลือกล่ะ เลือกว่า คนเราให้เลือกกินของอร่อยครับอย่าเลือกว่าเป็นอะไร
ถ้าข่อยพ่อผู้ชายแบบนี้อยู่ในป่าอย่างนะคะพี่น้องค่ะ ข่อยสิจัดการเลยแหละค่ะ จัดการเอาไม้หนาสามตีหัวห่อกลับบ้านเลยค่ะ
เรื่องอารมณ์ใช่ไหม
ฮะ
อารมณ์หงุดหงิด
<laughs> เอาไม้ เอาไม้หนาสามตีหัวแล้วก็ห่อกลับบ้านกับพี่น้อง
ไม่ต้องตีดอก วางให้ดี
เอาตี
ครับผม หลายคนคิดว่าเอ๊ะ เห็นแบบว่าทำคลิปโน่นนี่นั่นแบบเป็นนักร้องอย่างนี้หยิ่งหรือเปล่าจะ ได้ยากหรือเปล่าไม่ยากเลยนะครับผมทุกคนก็คิดว่าผมได้ยากไงผมก็เลยไม่ได้สักทีขอลองดูขอลองขอก่อน
พ่อ
ครับผม
เอาใหม่ห้าสี่สามเราต้องวางมาดนะพ่อไม่เอาห้าสี่สามพ่อ มันก็ออกมาเหมือนเดิมใช่ไหมพ่อ
บางคนคิดว่าเอ๊ะเราเป็นนักร้องเราเป็นศิลปินนะครับเราไม่ได้ดังหรอกแต่เราเป็นศิลปินคนก็จะติดภาพว่าเอ๊ะเราจะได้ยากหรือเปล่า
อืม อืม
เอ๊ะยังไง มันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเรา
แล้วได้ยากไหม
ไม่ มันเป็นเหตุผลว่าทำไมเราไม่ได้สักทีเพราะคนคิดว่าเรายากไง ขอดูลองขอบ้างสักครั้งถ้าสมมติว่าไม่ได้จริงๆอ่าค่อยว่ากันลองขอก่อนนะครับ ผมได้ง่ายกว่าที่คิด
อืม คือบอกดีเถอะวะมึงมือแรงกูจะร้องขอมึงก็นะ ตายตาย
เราก็เกรงใจนะครับเพราะว่าเอ๊ะเราจะเอามาเยอะไปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวตอนเย็นมา
บู <laughs> ไปแล้วพี่น้องไปแล้วออกจากป่าก็เจ้าไปแล้วค่ะ ลักแก้วมังกรเขาแล้วกันหนีค่ะพี่น้อง
ฝากกล้องเลยเด้อไปเยอะ